เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอย่าพบเกม State of Decay นะครับผม วันนี้ก็เข้ามารับชมกันอีกครั้งนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่า เราต้องเก็บของก่อนตอนนี้ เรามีปืนบาเลตก็จริงนะแต่เรายังใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอาคนนี้ไปเล่นนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนเลยว่ามี quest อะไรบ้าง มี quest อยู่โอเคได้เลย เอาปืนนี้ไปใช้ไหม ถึงแม้มันจะเก็บเสียงไม่ได้ก็ตาม โหกระสุนบ้าเลยถอดกระสุนออกก่อน แล้วก็ เอากระสุนมาใช้ ชุดหนึ่ง เก็บระเบิดไป เอายามา แล้วก็มียาวิ่ง
Anyone listening? We've got goods to trade.
ระเบิดไฟที่ต้องเตรียมตัวไป ประมาณนี้ มี quest ให้ทำเดี๋ยวผมขอทำ quest ก่อน มี quest อ๋อนี่ trader ไปเดี๋ยวเราไปทำ quest
That was graceful.
มันเขาต้องการอะไร เป็นบ้านคุณหมอเหรอ เฮ้ยตรงนี้บ้านแดงครับบ้านโจร อยู่ตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยดีกว่า ขอให้ quest นี้เป็น quest ที่ดีนะ เมื่อครั้งที่แล้วนี่แทบตาย ห้าวไม่รู้จาก เวลาเลยผมเมื่อกี้ ไปยืนให้จักรนัดทุบแล้วก็พวกซอมบี้โอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะฮะ ไปเดินทางต่อไปผมตอนนี้ก็รู้สึกว่า ใกล้มืดแล้วแต่ว่า เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้หน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมีการอัปเดต bounty เนาะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใน bounty เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็ยังไม่มีของใหม่มานะก็จะเป็นของที่แบบ ผมเคย
The pain of parting is nothing to the joy of meeting again.
มีแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป ตรงนั้นดีกว่านะครับผม Let's go โหพวกซอมบี้ตรงนี้มันอยากจะปีนขึ้นมา600กว่าเมตร วันนี้ผมก็ได้อัปเดตไปนะผมในตัวเกมผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตอะไรนะผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม มา เข้าไปดูเลยเขาต้องการอะไรกันแน่
Come take a load off.
นั่นไงต้องการยาจริงด้วย
Cool, thanks.
โถ่เอ้ย คิดแล้วว่าต้องการอะไรสัก อย่าง
Later, buddy. Catch you later.
ไหนซื้ออะไรได้บ้างมีอะไรขายบ้าง
I got some stuff to trade. How about it?
ยังมีน้ำมันขายอยู่นะ
Cool. You looking to trade?
มีระเบิดไฟแล้วก็
Cool.
มีน้ำมันซื้อมาเลยแล้วกัน นิดหน่อยไม่เสียหาย เราต้องไปหายาเนี่ยฮะ เดี๋ยวลงก่อน
I'm impressive as shit.
มานี่ มานี่ ล้มไป กลับเตะอุ้ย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 อย่ามายุ่ง หลังเยอะป่ะเดี๋ยวพาเข้าบ้านกันดีกว่า เราไม่อยากยุ่งตอนนี้ อะไร จัดการเลยเพื่อน เพื่อนเก่งอยู่แล้ว ส่วนเราหนีออกข้างบ้านไป <laughs> ไม่ยุ่ง เราต้องการหาเมดให้เขา โอ้โห จะไปหาจากตรงไหนครับเนี่ย หลังนั่นไง แล้วพวกนี้ไม่ตามมาทำไมวะเนี่ย ตามมาทำไม เสียเวลาไหมเนี่ยกระทืบหน้าทีดิ มาเนี่ย อะไรครับ นี่ไง ไม่จบใช่ไหม จบสักทีนะ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนะฮะ มันไม่มีอ่ะผมต้องเรียกเองว่ะ
I need a supply drop on my location.
เดี๋ยว ผมลองเสียตังค์เรียก supply drop แถวนี้ดิ เผื่อมันมีถุงยาแบบครั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยวต้องเตล ไม่ต้องเตลก็ได้มั้งเออเนี่ย มันมี supply drop อยู่ผมจำได้ โอเคไปแล้วนะ ไม่ยุ่งนะ ต่างคนต่างอยู่ <laughs> ไป ง่ายดีครับผม ไม่ต้องไปเตี๋ยอะไรไกล ตื้อแถวนี้แหละมาแล้ว
I owe you one.
เดี๋ยวเราก็เอานี่เก็บไป
Later.
มีอะไรให้ไหม อุตส่าห์ได้โอ้โหอุตส่าห์ให้ supply drop แต่ก็ไม่มีอะไรให้เราโอ้โถเอ้ยชีวิต อะไรกันนี่ ระวังด้วยเดี๋ยวซอมบี้ไม่ได้ยิน มันอยู่ข้างๆกล่อง รีบเก็บเลย สวย แล้วก็รีบไปนะฮะไม่อยากสู้ขี้เกียจสู้ ไปแล้วครับ นี่เก็บนะ ปึ๊บ ผมอยากมีอะไรมันๆว่ะไปกระทืบบ้านหลังนี้ดีกว่าเพื่อนๆ ไป เราจะได้มันๆกัน เดี๋ยวผมขอดูคนนี้หน่อยดิคนนี้ skill อ๋อเต็มแล้วเรียบร้อย มันอยากมันมานานละ ไปยิงคนทั้งหน่อยวะโอ้โห ตลอดเลยตรงนี้ นั่นไงติดแกะ โอ้ยต้องเลี้ยวดีๆ ตรงนี้มันเป็นเนินแบบไอ้นี่นะผม มันต้องระวังให้ดี เอาละมาถึงละ ไหน ใครบางอาจที่มันขัดขากับข้า มันต้องโดนกำจัด บ้านหลังนี้ใช่ไหม เราคงไม่ได้ทำ quest ให้มันหรอมั้ง แล้วอยู่ชั้นบนด้วยนะ
I just dropped off some decent scraps at base.
เดี๋ ยวหาทางเข้าก่อน มาละ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อะไร อุ้ยลบอุ้ยลบโอ้โหทอมบี้บานเลย อย่าเพิ่ง อย่าวะอย่ามาดิจะมาทำไมวะเนี่ย โบเดอร์มาด้วยโอ้โห แย่ละ
Hello out there? Can anyone help me?
ลบไป โดนแน่ๆ
I don't even want to know what makes the air taste so bad.
อุ้ยโอ้โห เดี๋ยวมันยิงผมเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โห มันอันตรายมาก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นดิวะ หลบไปหลบไป แล้วก็ระเบิดไฟ ขอปูทางไว้ก่อน ไม่ให้ซอมบี้ขึ้นมาซอมบี้ขึ้นมาวะ ซอมบี้พวกนี้เนาะมันจะขึ้นมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันเพื่อนอย่าเพิ่งตีกันเพื่อน เอาไปเผาไป ไอ้นี่มาไงวะ โอ้โห โอ้ยอย่าเข้ามาที่โอ้โหซอมบี้ โอ้ โอ้ยโอ้โหปลาติดตัวตัวเอง เป็นไปได้ยังไง แตกหนึ่งทิ้งหลบทิ้งหลบ โอเคหลบไป
Hey, Sheriff. Someone in our community was killed, and the murderer might be one of us.
มาละ โอเคล้ม
We need your help on this.
หลบไปอย่าไปยุ่งกับข้า อย่าเพิ่งยุ่งกับข้าดิ
I'll do it.
เฮ้ยเฮ้ย โอเคหัวแตกอุ้ยอะไรวะเนี่ยเปโล อย่าละ หลบไป หลบไป กินก่อนกินก่อนกินหลบกินหลบให้ไวเลย ถึง3 ตัวครับผม
I need a break.
ไม่ไหวไม่ไหว โอเค สวย
I'm running out of steam.
โอ้โหมันขึ้นมาได้โอ้โหมันยังขึ้นมาได้อีกนะ ต้องอยู่หลังรถแล้วป่ะ ดีสุดโอ้โหเยอะเกิน ไงดีวะ เดี๋ยวผมขอกินยาก่อนโอ้โคตรเยอะดู ตาย โอ้โห ยับครับผม
Go for the head!
แตกไป ซอมบี้คิดนะเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน เรียบร้อย ไหนวะ โอ้โหกี่ตัววะน่ะ อย่างเยอะ เอาเน้นเขาไปลง เดียว
Go for the head!
โอ้ยจะคิดทำไมเนี่ยฮะ โอ้ยผิดตัว
We can all take a breather. Infestations are under control now.
โอ้ย โรเดอร์ก็กำลังจะมาอีก อะไรกันนี่ ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆไม่งั้นผมแย่แน่ เฮ้ย สวย สองตัว สวยโรเดอร์อยู่นู่น โอ้โห มันกำลังมาว่ะ โอ้โหแล้วนี่พืบเลยด้านล่าง เดี๋ยวปูไฟก่อนปูไฟทางนู้น น่าจะช่วยเราได้เลย เฮ้ยไม่โดน สวย
That cloud looks nasty.
สวย กำจัดแถวนี้ก่อน ไม่งั้นเราแย่ ยังมีอีกนะปูไปนู้น โอเคลามถึงรถปะวะไม่ถึงใช่ไหม งั้นก็ปูไปนู้น อย่าให้มันลามถึงรถอย่างเดียวอ่ะ เอาเฮ้ยยังโดนคนอีก อุ้ยโดนผมอีกโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย ขึ้นรถขึ้นรถ โอ้โห อย่าตายห่า อะไร ไม่โดนอีก โอ้โหอย่าเพิ่งใจเย็นโอเค
Go for the head.
แตกอะแตกหนึ่ง ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
Using my
มันจะวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะเนี่ย ไม่แตกอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วเป็นซิงเกิลปรับ auto ได้ไหมไม่ได้ โอ้ยล็อกเดี๋ยวล็อกผิดตัวดิเอาตัวนี้ เอาเปโล ล็อกเปโล
Shit, screamer!
คิมเมอร์มาอีกโอ้โหคิมเมอร์ ไหนวะ มันเดินมาไงวะ นู่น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  ตัวนี้ตัวนี้ ล็อกไม่ถูกตัวโอ้โห นี่ล็อกยากว่ะแป๊บนึงนะเพื่อนๆดูไปก่อน รถผมไฟไหม้ครับผมแน่นอน โอเคไม่โอ้โห เฮ้ย เอ้าตายหาซะแล้ว เอาละทีนี้ละงานของเราละ มาเลย ซอมบี้ทั้งหลาย มาเลย มารวมกันตรงนี้
No more of that.
เผา เร็วเลยมาเลยเร็วๆมากันให้หมด ติดไฟกันให้หมด ติดไฟกันให้หมด เร็วๆสืบต่อกันไป
Keep away from that bloater!
โบรได้อีกแล้ว กระทืบมัน ที่เหลือจัดการ หลังเข้าโอ้ย เหนื่อยเว้ยเฮ้ย เอาตีล้มให้หมด นี่ไงเอาดิ ลุกลุก อย่าไปตบมันงั้นโอ้โห ฟาดโดดฟาดให้หมดโอ้โหไอ้นี่โอ้โหจับกาอากาศทำได้ไง
Running low on that.
เกินไป ระเบิดระเบิด
Running low on that.
บึ้ม สวยสวย อะไรครับ ไหนวะเอาเฮ้ยอย่าค้าง โอ้ ชีวิต รับมือ รับมือให้อยู่รับมือให้อยู่หมัด เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป โอ้โห นี่ผมยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เดินปะทะกับพวกมันอยู่เนี่ย เอ้านี่อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
Ah, shit, a feral.
เฮ้ย อะไร เฟโลอีกโอ้โห
That looks nasty.
อะไรกันนี่ ขึ้นรถขึ้นรถ ออกจากพื้นที่ก่อนครับผมกลับบ้าน ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยชีวิต มีบง อยู่บนบั๊กนะผมโอ้โหแย่เลยชีวิต ดีนะที่ไม่เป็นไรมาก <laughs> ห้าวไปหน่อย ไป เดี๋ยวขอจอดรถดีๆ ขออภัยทุกคนนะฮะที่มันมืด โอ้โห ผมก็อยากจะเล่นตอนเช้าๆอยู่หรอกนะฮะ
Well, that fucking sucks.
แต่มันมืดไวอะ <laughs> ทำไงได้ โอเคเดี๋ยวครั้งอื่นเดี๋ยวผมจะให้มันเช้านะฮะ รู้สึกจะมี quest อีกแล้ว นะฮะ
Gotta be quieter.
รถผมก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย โอ้ยชีวิต มาเดี๋ยวซ่อมรถสักหน่อยดีกว่า เอานี่ของยัดไป ซ่อมรถจะซ่อมรถไว้เฮ้ย เฮ้ย สวย ป่ะ เดี๋ยวเรา ไปลุย quest ตรง นี้เนาะ เดี๋ยว <laughs> ผมโดดลงจากรถเฉยเลย โทษทีไม่ได้อัดช่วงที่ผมโดดนะฮะ มา ไปคุยสักดิ เขาต้องการอะไรกันแน่ ไอ้ไม้ ไอ้มิกใช่ปะ
Let's do this.
เหมือนให้เราพากลับบ้าน แน่นอน
Hey, don't worry. I've been going real easy on the drinking lately.
มาอยากกลับบ้านก็ขึ้นรถมา
I got your back.
เร็ว เดี๋ยวพาไปส่ง ทางนู้นเนาะ ต้องลงทางนี้ว่ะเพราะว่าตรงนี้มันลงไม่ได้นะฮะมันติดหิน ไปแล้ว700 เมตรเลยโอ้โห อย่างไกล แต่ขับแป๊บเดียวก็ถึง เอ้า น้ำมัน หมด
I'm on the way.
แล้วตรงนั้นบ้านแดงอีกโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย จัดการไปก่อนเพื่อน
Deadhead coming at us.
ขอเติมน้ำมันแป๊บ อะไรวะ เนี่ย
That one needs another hit.
กระทืบมันเลยเพื่อนเร็วๆขอเติมน้ำมันก่อน กระทืบมันเออสวย โอ้โหอะไรวะเนี่ย อุ้ย มาหมดเลยตอนนี้ โอเค
I don't even want to know what makes the air taste so bad.
แล้ว บ้าน นี้เขาให้ ช่วยเหลือนะฮะ โอ้ยอย่าพึ่งเลยขอไปทำบ้านนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะมาช่วยเองนะ แต่ quest ยังมีอยู่ว่ะโทษทีว่ะ ชีวิตเองชีวิตใครชีวิตมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย brother โอ้โห ขอบคุณมากที่เบรกให้
Leave now, or you're not leaving at all.
โอเค
Let's quit fighting for a minute, all right?
เคลียร์ละ เดี๋ยวพาไปลุยบ้านหลังนั้น
Valuables on the ground, if you please.
ไอ้บ้านแดง ไอ้หลัง ที่เขาให้ช่วยเหลือ
Listen, I'm glad we're all okay. Dumbass Raider.
มาแล้ว มาแล้วเพื่อน ไหนตรงไหน มันอยู่ตรงไหนวะ
You need a break.
อยู่ตรงไหนอะ ผมไม่เห็น หัวใจแดงมันอยู่ตรงไหนวะ ผมว่ามันอยู่ตรง ฝั่งในนี้แน่เลย ในซอกฝั่งเนี้ย เนี่ยตรงนี้แน่ๆเลย ลงรถมา
Hold that thought.
ขอคุยก่อนดิ โอ้โหเอ้ยกดผิด ลงมา จะคุยกับเองอะเองอยู่ไหน หลังโอ้โหเอ้ย จัดการมันเร็วเข้า โอ้ ไหนเข้าไปข้างในอีกโอ้โหดี
Fuck, my eyes are burning.
จะเข้าไปทำไมวะน่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆ เราต้องจอดรถหน้าบ้านฝั่งนี้ ถ้าเราจะยิงแบบเนียนๆมาขึ้นมา ไม่ได้ให้ซอมบี้ขึ้นมานะหมายถึงว่า ผมจะขึ้น เดี๋ยว จอดตรงนี้นะครับผม มานี่เองอยู่ไหนเนี่ยฮะ จะขึ้นรถไปทำไมเนี่ยฮะ โอ้ยอะไรกันนี่ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละ รถจะพังเอา โอ้ โอเค คือผมต้องทำการ ยิงนะผม ใจเย็นใจเย็น กระสุนแค่นี้ไม่น่าจะเพียงพอ
Loading my final mag now. Fuck yeah, turn it!
กระสุนหมด ละ
Don't let up!
กระสุนผมหมดละ มีอย่างเดียวคือวิ่งไปปะทะ
Horde approaching fast.
ปิดประตู ไปเข้าไปบวก ใช้ระบบฟาดนี่แหละโอ้ยโอ้ยไม่ได้โอ้โห โอ้ยเต็ง เต็งเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หายยัง หลัง หวดแรกหวดแรกหลัง หวดไปหวดไป เอาให้แตกโอ้โหนี่มันจับแบบดื้อๆ อะไรวะเนี่ย ฮะอะไรพวกเองเนี่ย เรียบร้อยแตกแล้วผมโอ้หลัง โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเว้ย กระทืบ บูแหลก บูแหลก มาดิงานยับงานยับงานยับโอ้โหนี่จับดื้อๆติดเชื้อแบบหนักๆโอ้ยชีวิต อะไรกันวะเนี่ย อะไรกัน มาเนี่ย โอ้ยชีวิต แล้วเปโลอีกใช่ไหมน่ะ มีป่ะ ผม ไม่รู้ว่า
I don't know if we'll find anything here.
เปโลคัมมิ่งแน่ๆ เอามา ผมว่าผมต้องทิ้งพวกนี้แล้วป่ะจริงๆ ตัวใครตัวมันนะวะเฮ้ย ช่วยได้แค่นี้ว่ะ จริง ตัวใครตัวมันเว้ยเฮ้ย โอ้โห โชคดีว่ะ โชคดีว่ะเพื่อน กลับบ้านก่อนเว้ย โอ้โหแย่แน่แย่แน่ถ้ากลับไม่ทันตอนนี้ ลงโอ้โห เกือบตาย <laughs> ไม่เคยรันทดขนาดนี้มาก่อน ในชีวิต มันเยอะเกิน ของเราก็ไม่คิดจะเตรียมพร้อมเลย
Way too loud.
รักษาตัวเองแป๊บ เราจะกลับไปที่เดิมนะผม บ้านที่เต็มไปด้วยดงซอมบี้ แล้วก็ตัวเปโล นั่นไง ฮะ เฮ้ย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 เอาเปโลก่อน โอ้โห อะไรวะเนี่ย ควรจัดการเปโล
Take the headshot.
โอเค แตก ไปที่เหลือ เอาของไปส่งมัน เอาไปเลยเพื่อน โชคดีว่ะ เก็บของให้ไว เลย
Oh, yeah, of course.
เก็บของให้ไว เร็วให้ไว ให้เร็วให้ไว หลัง หลบไป หนี ตัวใครตัวมันวะเฮ้ย
Oh, yeah, of course.
มีช่วย แค่นี้นะ ช่วยได้แค่นี้วะเพื่อน จริงๆ เอาใครปิดประตูวะ ใครปิดประตู จู่ๆก็มีคนปิดประตูเฉย โอ้ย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  ตายแล้วเว้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว ตัวใครตัวมันโว้ย รถจะพังแล้ว โอ้โห ยับยับ บอกเลยว่างานนี้ยับ ยับเยิน <laughs> โอ้โห เพิ่งจะซ่อมรถมาเมื่อกี้นี้ ยับเยินอีกแล้วครับท่าน โหดเกิน โหดจริง แล้วก็เปโลก็จะมาอีก อะไรวะเนี่ย โอ้โห สองตัวเลย มันเยอะมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปสั่ง supply drop ดีกว่า
I need a supply drop on my location.
สวยงาม สวยงามก็แย่แล้ว ยังไม่หมด ตาย ยังไงก็ตาย โดนยิงยับอ่ะ <laughs> เอา ยังไงครับ เอา ยังไง ยังไง ไม่อยากยิงกับเปลืองกระสุน เรียบร้อยนะฮะ เก็บของก่อน จัดการทีนะเพื่อน โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณนะผมที่ติดตามและรับชมนะ อาจจะมืดไปหน่อยนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ